สวัสดีครับ นี่คือชุดรับแขกหรือว่าโต๊ะรับแขกครับ มีที่นั่งทั้งหมดมีสี่นะฮะมีสี่ที่นั่งนะฮะอันนี้เป็นนกฮูกนะฮะตัวตัวในก็เป็นนกฮูก นะฮะสี่ที่นั่งความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ อ่าแปดสิบเจ็ดสิบห้าเซนนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะนะก็คือประมาณหกสิบเซนครับ นี่ฮะ ชุดนี้ สี เอาไปนว่าชุดที่หนึ่งนะครับ ราคาเท่ากันต้องมาดูชุดที่สองครับอ่านี่ชุดที่สอง นี่ก็เป็นเหมือนกันนะฮะสีเขียว ชุดที่สอง นะฮะ ทำเป็น อยู่ในห้องรับแขกหรือว่าจัดเป็น ในสวนก็ได้ หรือว่าหน้าบ้านก็ได้นะครับ ชุดรับแขกชุดนี้ก็เหมือนกันครับ ราคาเท่ากันดูนะคลิปวิดีโอครับอ่ะไปดูชุดต่อไปครับ นี่สี่ตัวฮะมานั่งสี่ตัว หากเพื่อนๆสนใจก็ไอ้ที่วางบน โต๊ะน่ะนั่นคือไม่ใช่นะท่านผู้ชม นี่คือไม่ใช่ อ่ะจริงๆมันจะมีฐานกลมๆด้วยไหม อ๋อมีแผ่นก็แผ่นโต๊ะอยู่ อ่ามีแผ่นวางด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้วางที่วางกบนี่ไม่เกี่ยวนะฮะกบไม่เกี่ยววางจัดให้สวยงาม อันนี้อีกชุดหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะก็คือกบเนี่ยไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมมี โต๊ะนั่งอยู่ประมาณสี่ตัว แล้วก็มีอ่าโอ่งทำเป็นฐานแล้วก็มีฐานเบิร์นอยู่ นี่ฮะนี่คือชิ้นใหญ่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆชอบชิ้นไหนก็ดูดู แล้วก็ดูในคลิป อ่านี่อีกชิ้นนึงครับ อ่าราคาเนี่ยเราขายทั้งปลีกและส่งสัตว์ส่งถึงบ้านเลยนะฮะค่าขนส่งเนี่ยไม่แพงครับ อ่า เราก็คุยกันนอกรอบแต่ว่า สินค้าเนี่ยดูหน้าคลิปวิดีโอครับ นี่ฮะอย่างกบนี่ไม่เกี่ยวนะฮะกบปลานี่ไม่เกี่ยวคือเอามาวางไว้ให้ให้จัดให้สวยงามนะฮะ นี่เก้าอี้สี่ตัวแล้วก็มีโอ่งเป็นฐานแล้วก็มีฐานเบิร์นอยู่ อ่าหนึ่งชิ้นนั่นก็คือ ชุดรับแขกหรือว่าวางในห้องรับแขกหรือว่าห้องครัวก็ได้นะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับราคาดูหน้าคลิปวิดีโอครับวันนี้สวัสดีครับ